วัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ เกี่ยวกับ การปักหมุด วัด ระยะทางใน Google Maps ครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะ พา ไป ปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาที่ Google Maps นะครับ ก็เข้ามาที่ Google Chrome มาที่ หมายบวกครับ จากนั้นก็มาที่ สี่เหลี่ยม9รูปครับ Google Maps นะครับ ก็ จะเป็นลักษณะทาง เป็นแผนที่นะครับ เป็น แบบดาวเทียมครับ ที่แรกที่จะไปนะครับ ก็ ผานกเขาครับ ผานกเขา อยู่บริเวณนี้ครับ ก็มาคลิกตรงนี้ครับเส้นทางครับ จุดเริ่มต้นก็มาที่ จุดเริ่มต้นตรงนี้ครับปักหมุดลงไปครับ ผานกเขาครับจุดชมวิว ผานกเขาครับ จุดต่อไปนะครับก็เป็นภูกระดึงครับซูมออกนิดนึง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนี้ครับ สามารถไปถ่ายรูปได้นะครับสถานที่ต่อไปนะครับ ภูป่าเปาะนะครับ ซูมออกนิดนึงครับการซูมออกนั้น เลื่อนสกอร์บอร์ดนะครับ ภูป่าเปาะครับ ที่เครื่องหมายบวกก่อนครับ เลือกภูป่าเปาะครับ สถานที่ต่อไปนะครับก็จะไปน้ำตกเพียงดิน น้ำตกเพียงดิน ตาม เส้นทาง ครับ สวนหินผางามครับ น้ำตกเพียงดินนี่ครับ เพิ่มไปครับจุด ต่อไปนะครับก็จะไป วัดป่าห้วยลาด อยู่ที่ อำเภอ ภูเรือครับ วัดป่าห้วยลาด เพิ่มจุดครับ บริเวณนี้ครับ ครับสถานที่ต่อไปนะครับก็จะไปที่ พระธาตุศรีสองรักครับ ซูมออกนิดนึงครับ ธาตุศรีสองรักอยู่อำเภอ ด่านซ้ายครับ นี่ครับ เครื่องหมายบวกครับปักหมุดไป ต่อมานะครับ ก็มาที่ วัดป่าเนรมิตครับเครื่องหมายบวกครับ จากนั้นก็จะไปสถานที่ พระธาตุสัจจะครับ ใช่ตรงนี้ครับ พระธาตุสัจจะ อยู่ที่อำเภอท่าลี่ บริเวณนี้ครับ ต่อไปนะครับสถานที่ต่อไปนะครับ พระใหญ่ภูหกนิ้วครับ หรือจุด ชมวิวสกายวอล์คครับ อยู่ที่ อำเภอเชียงคานครับ ต่อไปก็สถานที่สุดท้ายนะครับ แก่งคุดคู้ครับอยู่ เชียงคานครับ แก่งคุดคู้ครับ เลยไปครับ บริเวณนี้ครับ เครื่องหมายบวกก่อนครับ แก่งคุดคู้ครับ อันนี้ก็ Google Map นะครับจะ ให้เราสามารถปักหมุดได้ทั้งหมด 10 จุดนะครับก็ สามารถ ยุบเข้าไปได้ครับปุ่มตรงนี้ครับ ซูมออกมาครับ แล้วก็ถ้าจะขยายแผนผังด้านข้างก็คลิกลูกศรตรงนี้ครับ รวมระยะทางนะครับทั้งหมด นะครับ376 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทาง 6 ชั่วโมง 58 นาทีครับ ซูมออกมานิดนึงครับ จะบอก ระยะทางครับมีเมสเสจขึ้นมานะครับ ถ้าจะปริ้นนะครับ ก็ มาที่ แท็บ3แท็บตรงนี้ครับมาที่พิมพ์ครับ จากนั้นก็ สามารถพิมพ์ข้อความตรงนี้ลงได้ครับ จากนั้นก็คลิกพิมพ์ครับ มาดูตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ เป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับแนวอันนี้แนวนอนจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับ ก็จะมีโลโก้ Google ครับติด มาด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ